เฮ้ยแก
เฮ้ยแก วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไม่รู้
วันนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะไปกินเนื้อ
จริงเหรอ
ที่ไหนเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ต้องจองก่อนไหมอ่ะ
ไม่รู้
ไปลุยๆเลยเหรอ
เหมือนกัน ไปลุยๆปาทุกคนไปกินเนื้อกันค่ะสายเนื้อต้องห้ามพลาดเดี๋ยวเราจะพาไปปิ้วปิ้ว
เฮ้ยแก
เฮ้ยแก วันนี้เรามาอยู่ที่
Butcher Boy
ถูกต้องวันนี้เรามากินบุฟเฟ่ต์มันเป็นบุฟเฟ่ต์อะไรพี่เอ๋
บุฟเฟ่เนื้อนานาชนิด
ใช
มี่ทั้งเป็นยากินิคุแล้วก็เป็นในส่วนของเป็นเขาเรียกอะไรที่ต้มอ่ะเขาเรียก
ชาบู
ชาบูใช่
ซึ่งเราสั่งกันแบบว่าจัดเต็มมากแก
มาลองดูก่อนเขาบอกว่าอร่อยสุดก็จะเป็นประมาณเนื้อ แล้วก็มีเขาจะมีไส้กรอกที่เป็นไส้กรอกเนื้อที่เขาทำเอง
อืม อืม ซึ่งสั่งไปหรือเปล่า
สั่งค่ะ
แน่นอน
แล้วก็จะมีเป็นไดเอทก็คือเนื้อไดเอทกับตัวที่เป็นแซลมอนที่เป็นไดเอท
อืม
ด้วย
ซึ่ง
ต้องลองสั่งค่ะ
สั่งไหม สั่งเธออันนี้เราสั่งน้ำเก๊กฮวยที่มันไม่หวาน
ไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลซึ่งจะชิมแล้วนะ
หอมเก๊กฮวยแต่ไม่หวานเลย
ไม่หวานเลยจริงๆ
ไม่หวานเลย
เดี๋ยวพอเนื้อมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไงเราจะกินให้ดู อยากกินมาก เดี๋ยวไปติดตามได้เลยนะคะอยากกินน้ำลายไหลแล้ว <laughs> พี่เอ๋ครับอันนี้มันน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
มีเกลือชมพูครับกับพริกไทยดำ
เกลือชมพูกับพริกไทย
พริกไทย
และนี่ก็คือน้ำจิ้มสามช่องต่างๆอันนี้คืออะไร
ใช่ มันหมูเอาไว้ละเลง
มัน แล้วก
ประกอบ็ไปด้วยที่คีบแล้วก็กรรไกรมาแล้ว
โอ๊ยมาแล้วเธอ
ขออนุญาตนะ
ค่ะ
ครับผม
นี่เป็นเบคอนนะครับ ปิ้งเนื้อสเต็กครับ
ค่ะ
คาโรบิสองที่นะครับ
ค่ะ
สดครับ เนื้อย่างละเอียดสองที่นะครับ
ครับผม
ไส้กรอกเยอรมันนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ไส้ย่างแล้วก็
ครับผม
ใช่มีผักสดกับเผ็ด
อันนี้คือผักสดจ้า
อันนั้นคือสเต็กนะครับ
แกนี่คือชุดสเต็กน่ากินมากดูเนื้อสิ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ใส่เขียงมาเลย
อันนี้คือพี่เอ๋สั่งไข่ดองมาเนี่ยอันนี้คือสลัดนะจ๊ะสลัดญี่ปุ่นแล้วก็กิมจิแล้วก็อันนี้เราสั่งไข่มาอันนี้คือไส้
ใส่ยา
อะไรนะไส้ย่าง เอาแล้วจุดนี้เอาแล้ว
อันนี้เป็นซูมาเล่ยากินิกุนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นพีรันย่านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชาอายนะครับริบอายนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แซลมอนไดเอทครับ
ขอบคุณค่ะแกมันล้นโต๊ะมาก อันนี้คือแซลมอนไดเอทนะคะ
เดี๋ยวชิมเลยจะได้เอาออกไปด้วย
แซลมอน ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ลูกค้ามีหม้อชาบูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยากให้เห็นสภาพตอนนี้
ติดปะ
มา เริ่มอันแรก
แซลมอนยำเหรอ
เอาแล้วนะ
อ่ะค่ะ
อืม อืม
อร่อยไหม
อืม
แซ่บไหม เข้าไปซูมดูใกล้ๆโอ้
อ๋ออืม
อร่อย โอ
กุ้ง้แช่น้ำปลา <chuckles> หม้อชาบูของเรามาแล้วค่ะทุกคน
หอยนางรม
เฮ้ยมันยังไม่หมด หอยนางรม ขอบคุณค่ะ มันก็คือแบบเรียวๆเลยอะเออ เพราะฉะนั้นเห็นไหม
โอ
อ้าอยากกินแล้วสิ
อืม
จิ้มๆๆๆ อืม อืม
อืม
อืมอืม
อืม
สดไหม
สด
อืม
มันมีขึ้นด้วย
เพราะว่าเราต้องรีบกินเพราะว่าเราจะเคลียร์โต๊ะอะเธอ เฮ้ยแกมันแจ่ม เคี้ยวตุยๆหอยนางรม
อืม
เป็นไง
อร่อย
เอาแล้วนะ อืม อื้อฮือ อืม
อร่อยใช่ไหมล่ะ
อืม
มัน หอมมันย่าง
หอมไหม
หอมมัน
อันนี้คือข้าวที่พี่เอ๋สั่งมา
ข้าวกระเทียม
อืม
เนื้อข้าวเนื้อกระเทียม
อืมน่ามีเบียร์เนาะ <chuckles>
ชิมนี่ก่อนนะชิมนี่ก่อนนะ
มีไหม ไหนอืมกับแกล้มชั้นดีอะแก <chuckles> เธอดูความสดของกุ้ง มันมีความสดมากเออมันสดอะเออ
ขาวมากดูเด้งใส มาก อัน มือมาอย่างนี้นะคะ จุ่มมืออย่างนี้นะคะ อร่อย
นี่ยังไม่ได้ลองเนื้อเลยนะ แค่ลองแบบซีฟู้ดดูว่ามันอร่อยไหมอร่อยมาก มาแล้วทุกคน อันนี้คือจะกินโดยที่ อุ๊ยอยากให้เห็นความ juicy อะทุกคน juicy มากดูเนื้อดิ
จุยซี่มากแม่
เออ เอายังมา
เอาเลยเหรอ
จะรอกินพร้อมกับพี่เอ๋ เราจะไม่ <laughs> เราจะไม่จิ้มน้ำจิ้มนะคะหนึ่งสองสาม
ใช่
อืม อืม จะบ้าตายทุกคนอร่อยมาก ใส่เข้าไปเลย อันนี้เรากำลังจะต้มชาบูแล้วนะคะทุกคน ต่อมานะคะเราจะลองจิ้มกับ ไข่
ได้
เขาเรียกไข่อะไรนะไข่ดองไข่ดอง ทุกคน อยากให้ทุกคนได้เห็นมากอ่ะคือไข่ดีมาก
ได้เป็นไง
ตอนนี้ไม่อยากพูดกับใครเลยอ่ะ
ขอกินกัน
เนื้อมันหอมอ่ะ อืม ฉ่ำมากทุกคน แต่ว่าถ้าใครมาต้องโทรมาจองก่อนนะ ใช่ไหมคะพี่เอ๋ต้องโทรมาจองก่อนเพราะว่า คนเต็มร้านอะคือคนที่มาเนี่ยคือคนที่เขาจองกันมาหมดแล้ว
จับขึ้นเลย
อืม
ติดจับขึ้นเลย
ใช่ใช่ อันเนี้ยเอาขึ้นเลยของหนู <chuckles> ได้แล้วทุกคนอุ้ยแดงๆอย่างเงี้ยแหละเนอะ
ใช
อย่างเงี้ย่น่ากินไอ้อะ โอ้โหโรย
โรยพริก โรยพริกไทยพริกไทยกับเกลือนิดนึงค่ะเกลือชมพูนะคะฮิมาลายัน
โรยเกลือเหรอเกลือหรือพริกไทยอ๋อ อ่า เออ คือโต๊ะอะบอกจริงๆอะมันต้องมีแบบ ฝั่งตรงข้ามใช่ป่ะทุกคนแต่ว่าเราอะไม่ได้จองเราก็เลยได้โต๊ะแบบนั่งฝั่งเดียวกันมันก็เลยแบบ เอออาจจะดูแคบนิดนึงแต่ว่าก็ไม่มีปัญหากับการกินนะคะแต่จะมีปัญหากับคนข้างๆนี่แหละเพราะว่าจะแย่งกันกินตลอดเวลา
อันนี้กิมจิ
หืมอืม อันเนี้ยดีอะ สวรรค์ของคนรักเนื้อจริง
ถูกต้อง
ต้องไม่สุกมากจริงทุกคน อืม ทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นชิ้นเนื้อ มันแบบมันบางแต่ว่ามันมีความหอมแล้วก็มันไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปทุกคน พี่เอกจิ้มน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ทั้งสามอย่างเลย
จุ่มเข้าไปเนี้ยเลยเหรอโอเค
ค่ะ
ไอ้น้ำจิ้มขวาสุดเนี่ยเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่
อืม
ซุปมิโซะ
อืมซุปมิโซะ
ซุปมิโซะก็อร่อยอ่ะ
ชอบเครื่องใน
บีบมะนาวลงไปหน่อยเนี่ยคือแบบซุปกาเลยอ่ะ
หรอ
จำซุปกาได้ป่ะ
จำได้
เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดู ผักหนึ่ง เนื้อหนึ่งแต่เราชอบน้ำจิ้มกลางมากที่สุดอ่ะมันดูแบบ เห็นปะ มันดูอย่างนี้ แย่ แล้วเราก็จะเอาน้องกิมจิ
อืม
ต้านไว้แบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะงับเข้าปากเลย
โอเคครับ น่าจะเป็นพิคันย่านะ
ไม่รู้อะตอนนี้คือจอยมากอะไรก็ได้
พิคันย่า ยกมือไหม อืม อันนี้เนื้อพิคันย่านะ น่าจะมันสัก อร่อยเลยพิคันย่าเนี่ยอร่อย
เริ่มเชื่อแล้วนะเริ่มอิน สวรรค์ของคนรักเนื้อ
หรอ
อือหืออันนี้ก็อุ๊ย
อุ้ย ค่อนข้างจะสดมากให้
ทุกคน กระเด็น ไส้กรอกปะ
ไส้กรอกเนื้อื
อ ม
อืมอร่อย
จริงเหรอ
หอมเนื้อ
มาไส้กรอกเนื้อครั้งแรกของเรา อืม
อร่อย
อืม อืม เฮ้ยทุกคนแค่เข้าปากอ่ะก็รู้เลยว่า มันเลิศ ต้องสั่งนะอันเนี้ย
อร่อย
อร่อยไหมอืม
โคตรแล้ว เราจะ ประมาณเขาบอกว่า7 วันป่ะแล้วค่อยเอามาเสิร์ฟ ก็คืออยู่ในตู้แช่
เราเห็นอย่างนั้นเรานึกถึงไอ้เนี่ยเกมเกมหนึ่งอะที่เมื่อก่อนนั่งเล่นในแบบคอม PC อะแล้วแบบพลิกเนื้ออะ
อ๋อ <chuckles>
อย่างที่บอกอะเราเป็นคนที่ชอบกินเนื้อแบบไม่สุกมากอะถ้าสุกมากมันจะแบบแข็งเนาะ
ค่ะหมดแล้วไป
อืม ทุกอย่างกองอยู่บน จานดิฉันนะคะ ทุกคนไส้ย่าง
อ่าไส้ย่าง
ไส้กรอกเนื้อดีมากอ่ะ
อร่อยนะ
อืม ตอนนี้นะคะเราก็ รอเนื้อ อืม ตายตายตายแล้วจะบ้าตาย น่ากินมากคุณพี่ขาคุณน้าขา ใดๆคือแบบ อ๋อ
เดี๋ยวข้างหลังพี่เห็นไหมนะ ไปทั้งหมดแล้วนะครับก็ต้องปิดท้ายด้วยของหวานเล็กน้อย เพื่อป้องกันความเลี่ยนนะครับเพราะว่ามันต้องเกิดนะครับถ้าทานเนื้อเยอะ
ไอศกรีมอันนี้เป็นแบบนมใช่ไหม
ๆนมฮอกไกโดกับสตรอเบอรี่
เออเห็นตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละวันนี้ก็คือแบบจัดหนักจัดเต็มจริงคืออิ่มมากเลยเนาะพี่เอ๋เนาะอิ่มแบบอิ่มสุดๆมากมายมหาศาล
อร่อยด้วย ประทับใจไส้กรอกอร่อยไส้ก็อร่อย
ไส้ เนื้ออร่อย
เนื้ออร่อย
แล้วก็เราอยากจะบอกว่าพวกหอยนางรมอ่ะอร่อยมากใช่สดพวกกุ้งอะไรพวกนี้ก็สดมากมากเลยนะกุ้งแช่น้ำปลาถ้าใครสายเนื้อ
สด ใช่ อือหือ
ต้องมาที่นี่
ใช่
เฮ้ยแกต้องมา
เนื้อ meat lover จริง
ทุกคนวันนี้เราก็ต้องขอตัวไปแล้วก็ฝากร้าน
ๆใช่ ขอจะไปกินของหวาน
ฝากร้านด้วยนะคะ
ใช่ Butcher Boy
เออฝากร้าน
นี่อยู่ตรง
เฮ้ยเกือบหลง
โฮมโปรปากเกร็ด
เออใช่
อ่า
อยู่ตรงโฮมโปรปากเกร็ดนะคะทุกคน
หรือบิ๊กซีนั่นแหละครับแต่ว่าอยู่ตรงเข้ามาในโฮมโปร
ใช่เดินเข้ามา ใช่เดินเข้ามาก็จะเจอกันเลย
ใช่
โอเคไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
นะครับขอตัวไปทานแล้วนะคะ
ฮัลโหลทุกคนวันนี้ฮัลโหลอะไรไม่ใช่ฮัลโหลเอาใหม่5 4 3 2
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ เฮ้ยแก เอาใหม่
เอาสิ
5 4 3 2เฮ้ยแก
เฮ้ยแก
มาเธอเป็นคนเปิด อาย่าง5อาย่าง
เปิดยังไง
เพิ่ม 5 4 3 2ไงเฮ้ยแกตอนนี้เรามาอยู่ที่ อาย่าง5 5 4 3 2เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
<laughs>
บอกแล้วว่า
อ่ะโอเค
เอาใหม่5 4 3 2 เฮ้ยแก
เฮ้ยแก